ปกติหากว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์พรานรุ่นใหญ่ประสบการณ์มากจะเข้าไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะได้ไม่มีเรื่องผิดพลาดตามมาที่หลังหากว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวคนเดียวก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องเป็นภาระให้กันและกันแต่กับพรานหนุ่มหรือไม่กับพรานใหม่ที่มีประสบการณ์น้อย การที่จะมีเพื่อนเข้าไปด้วยนั้นมันทำให้อุ่นใจมากกว่าจะได้ปลอดภัยหรือหากว่าเกิดอะไรขึ้นก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้สะดวกพรานหนุ่มสองคนก็คือทิดมนกับทิดกร พากันเข้าป่าล่าสัตว์มากันหลายครั้งเป็นเพื่อนซีคู่หูกันมาตั้งแต่เด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าป่าลึกมากนัก และก็เป็นส่วนน้อยที่จะพากันเข้าไปมัดห้างดักยิงสัตว์ป่า เพราะไม่ได้เข้าไปในป่าลึกถึงขนาดว่าต้องค้างคืนเหมือนกับพรานรุ่นใหญ่ๆ เพียงแค่เข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้วก็รีบพากันกลับออกมาก่อนที่จะค่ำเท่านั้นหลังจากที่ได้สัตว์ป่ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ ฝีมือการใช้อาวุธก็มีความแม่นยำไม่แพ้กันทั้งคู่ ซึ่งก็เป็นลูกหลานของพรานเก่าด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ทิดกรจะมีไหวพริบปฏิภาณมากกว่าทิดมน อยู่พอประมาณในการตัดสินใจ ส่วนทิดมนนั้นมีความว่องไวตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเฉียบพลันโดยไม่ต้องคิดอะไรมากแตกต่างกันไปคนละด้านแต่ก็เข้าขากันเป็นอย่างดี แต่อันตรายของพรานใหม่ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการซุ่มโป่งที่เป็นวิธีที่จะล่าสัตว์ได้ตามเส้นทางที่มันจะออกมาหากินอันตรายมันเกิดได้ทั้งจากสัตว์ป่าและพรานด้วยกันเองผิดพลาดอาจจะถึงตายได้ด้วยกันทั้งสองฝั่งที่โป่งประจำที่พรานสองหนุ่มมักจะชอบพากันเข้าไปซุ่มโป่งดักยิงสัตว์วันนั้นก็เช่นกันตามความตั้งใจของทั้งคู่ รอซุ่มอยู่จนบ่ายไม่ได้กินข้าวกินปลามีแต่น้ำแก้กระหายเพราะไม่ต้องการจะมีความเคลื่อนไหวมากนักให้สัตว์ป่าตกใจต่อมาก็มีหมูป่าที่หาได้ง่ายที่สุดในป่าแถบนั้น และตัวของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะแบกเอาออกไปจากป่ากันได้อย่างสะดวกทั้งตัว หมูป่าตัวเท่าๆกับหมาบ้านสามสี่ตัวพากันวนเวียนเข้ามาหากินอยู่ริมๆโป่งบ้างก็ลงไปกินโป่งก็มี ปืนที่อยู่ในมือพร้อมที่จะลั่นกระสุนได้อยู่แล้วแต่จู่ๆการเคลื่อนไหวเล็กน้อยแม้ว่าจะอยู่ห่างกันพอสมควรมันก็ทำให้หมูป่าพวกนั้นตกใจพากันวิ่งหลบเข้าป่าใกล้ๆหายไปหมดแต่ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของมันอยู่ตามพงหญ้าและพุ่มไม้แถวๆนั้นก็เลยตัดสินใจแยกกันออกไปคนละด้านเพราะหากไม่ได้หมูป่าสักตัวก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีสัตว์โผล่ออกมาให้ยิงอีกหรือไม่ ด้วยประสบการณ์ความชำนาญของทั้งคู่นั้นเข้าขากันดีอยู่แล้ว มีความเคลื่อนไหวไปทางไหนก็แยกพากันย่องตามไปทางนั้นด้วยฝีเท้าที่เงียบกริบเดี๋ยวมันโผล่ไปทางซ้ายทีเดี๋ยวก็ย้อนมาทางขวาทีแต่ก็ตามไปทุกทิศทุกทางไม่ลดละเพื่อให้ได้ระยะที่พอจะยิงได้ถนัดเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ห่างออกไปราวๆสักหกเจ็ดวา ทิดมนก็หันปลายกระบอกปืนสับไกโป่งเสียงดังสนั่นด้วยความว่องไวตามสัญชาตญาณและด้วยความเคยชินของตนเองไม่ต้องคิดอะไรมาก เจ้าสิ่งนั้นมันดิ้นพล่านอยู่ในพงหญ้าอยู่ครู่เดียวก็เงียบสนิทไป สรรพสิ่งสิ้นเสียงเหมือนหวาดกลัวหลบซ่อนตัวเอาตัวรอดหนีกันไปหมด จนเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ทิดมนก็รีบเดินเข้าไปดูผลงานของตัวเองเมื่อเห็นผลงานก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะแทนที่มันจะเป็นหมูป่าอย่างที่คิดไว้ มันกลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณจมกองเลือดของทิดกรแทน ทิดมนทรุดลงนั่งด้วยสติที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดไปต่างๆนานาและคิดกลัวความผิดขึ้นมาด้วย นั่งเหม่อลอยตัดสินใจไม่ถูกจนเริ่มบ่ายคล้อยลงไปเรื่อยๆก็ยังคิดหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี ไม่กล้าที่จะออกไปสู้หน้ากับใครได้อีกทั้งยังมีความผิดจากการกระทำอีกด้วย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น ไอ้เรื่องผีนั้นไม่ได้กลัวแต่กลัวความผิดซะมากกว่า มัดห้างเสร็จก็นั่งเหม่อลอยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย นอนก็คงจะนอนไม่หลับแน่โป่งนั่นมันไม่ได้มีเพียงแค่หมูป่าที่เข้ามาหากินสัตว์ป่าใหญ่ๆมันก็เคยเข้ามาที่โป่งนั่นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน ช่วงสามทุ่มกว่าๆยังไม่ดึกมากนักก็มีสัตว์ป่าบางชนิดเข้ามาให้เห็นทยอยพากันผ่านไปผ่านมาให้เห็นอยู่หลายชนิดสองยามกว่าทิดมนก็นั่งเหม่อลอยอยู่แบบนั้นไม่พักไม่ผ่อน จู่ๆสัตว์ป่าที่เห็นก็พากันตกใจวิ่งหนีกันไปหมด จนสายตาของทิดมนก็ไปสะดุดเข้ากับไอ้ลายพาดกร นึกหวาดบั่นอยู่เหมือนกันเพราะไม่เคยเจอกับเสือมาก่อนจนมันเดินดิ่งหายเข้าไปบริเวณที่ทิดกรนั้นนอนตายอยู่ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าหากว่ามันลากเอาร่างของทิดกรเข้าป่าไปกินก็คงจะไม่มีใครได้พบเห็นอีกว่าอะไรเป็นอะไร ร่องรอยที่เหลืออาจจะบ่งบอกได้ว่าทิดกรนั้นถูกเสือฆ่าตายและก็ลากไปกินจริงๆ ส่วนตนเองนั้นก็หนีเอาตัวรอดมาได้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ทิดมนนั้นคิดเอาไว้จริงๆ กลิ่นคลาวเลือดไม่อาจจะซ่อนเร้นจากสัตว์ป่านักล่าไปได้ มันลากเอาร่างของทิดกรไปจากบริเวณนั้นแล้วก็หายเข้าป่าไปจริงๆรุ่งเช้าทิดมนก็ร้อนรนกลับเข้าหมู่บ้านไปแจ้งข่าวร้ายคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อแม่ของทิดกร ชาวบ้านรวมทั้งพรานพากันออกตามหาร่างแต่ก็ไม่พบเจอแต่ปืนกับย่ามและรอยคราบเลือดที่ถูกเสือลากเข้าป่าไปจุดเดียวกันกับที่ทิดมนพาไปดูเท่านั้นแต่รอยคราบเลือดนั้นไปหายและสิ้นสุดอยู่ในป่าลึกจนไม่สามารถจะตามร่องรอยอะไรได้อีก ก็เลยพากันกลับเมื่อหาร่างไม่เจอก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันหลังจากเหตุการณ์นั้นทิดมนก็หยุดเข้าป่าไปเป็นเดือนเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยจนเรื่องนั้นย้อนกลับมาหาตัวเอง ไม่ได้มีอาการโศกเศร้าเสียใจอะไรมากนักกับการกระทำของตนเองจนเสียเพื่อนรักไปเมื่อเวลาผ่านไปก็เข้าป่าล่าสัตว์ตามเดิมและก็ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปที่โป่งแห่งนั้นอีกเลย เลิกวิธีการเดินซุ่มโป่งดักยิงสัตว์ป่าอย่างเด็ดขาดเปลี่ยนไปนั่งห้างค้างคืนเหมือนกับพรานทั่วๆไปแทน ผ่านไปเกือบเดือนก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววอะไรเกิดขึ้น ตามความเชื่อของโบราณและพรานที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่านั้นซึ่งก็คือวันอังคารซึ่งถือว่าเป็นวันแรงวันหนึ่ง อาจจะมีเหตุร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาได้ในวันนั้น เพราะในผืนป่านั้นมีอาถรรพ์ต่างๆอยู่อย่างมากมายอยู่แล้ว แต่ทิศผลจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ก็ไม่มีใครรับรู้ ถึงได้แบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปแบบไม่สนใจอะไรทั้งที่ปกติจะไม่มีพรานที่ไหนเข้าป่ากันในวันนั้นซึ่งแม้ว่าทิดมนจะไม่เห็นชาวบ้านหรือว่าพรานคนไหนเข้าป่าไปให้เห็นแต่ก็ตัดสินใจเดินดิ่งเข้าป่าไปเพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วยซ้ำกว่าจะถึงที่หมายที่ตั้งใจเอาไว้ก็ช่วงบ่ายๆกับบรรยากาศที่ดูแปลกๆไปบ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยจะคุ้นเคยมากนักแม้จะเคยเข้ามานั่งห้างบ้างแล้ว เมื่อมัดนั่งห้างเสร็จก็นั่งพักรอเวลาเหมือนที่เคยทำมาไม่ดึกมากนักสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างมากมายก็ลงมาให้ยิง ได้สัตว์แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกนั่งกินลมชมวิวไปเรื่อยเปื่อย นั่งเหม่อลอยไปได้แป๊บเดียวเท่านั้น จู่ๆก็ดันมีไอ้ลายพาดกรจากไหนก็ไม่รู้ มันไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นเปล่าๆมันดันย่องเข้าไปกัดฉีกกินเหยื่อที่ทิดมนได้ยิงเอาไว้ด้วย เล่นเอาทิดมนนั้นโมโหคว้าปืนยิงสวนเข้าไปหนึ่งนัด ไม่รู้ว่ากระสุนถูกมันหรือเปล่าเห็นมันยังยืนนิ่งไม่ได้ตกใจอะไร แถมยังแหงนขึ้นมามองหาอะไรบางอย่างบนต้นไม้ไปด้วยจนสายตาของมันจ้องมาเจอเข้ากับร่างของทิดมนที่อยู่บนนั่งห้างจนได้เหมือนว่ามันจะรู้เมื่อเสือลายพาดกรมองขึ้นมาแบบนั้นก็ทำเอาทิดมนตกใจเป็นใครก็ไม่คิดว่าเสือมันจะมองเห็นคนที่อยู่บนต้นไม้ได้ ดูท่าทางแล้วมันจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ แต่พรานหนุ่มอย่างทิดมนนั้นไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอะไรไปมากกว่าเสือทั่วๆไปไม่ได้แน่เพราะยังไงเสือมันก็ยังเป็นสัตว์ป่าอยู่ดีสับไกปืนยิงสวนลงไปอีกนัดเสียงดังสนั่นจนมันตกใจกระโจนหนีไปในที่สุด ค่ำคืนนั้นยังไม่สิ้นสุด แม้จะใกล้สว่างโดยที่ทิดมนไม่ยอมนอน ไอ้ลายพาดก่อนนั่น มันก็แอบมาลากเอาเหยื่อไปจนได้ตอนที่เผลอแต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลเหมือนตั้งใจจะเย้ยหยันเพียงแค่ลากเอาออกไปฉีกกินอยู่ห่างๆจากระยะการยิงได้ถนัด มันทำให้ทิดมนนั้นโมโหมากตามนิสัยของพรานหนุ่มใจร้อน เพราะหากสว่างก็คงจะไม่มีสัตว์ป่าโผล่มาให้ยิงง่ายๆได้อีก ไหนๆก็ใกล้จะสว่างแล้วก็เลยเก็บสัมภาระปีนลงจากนั่งห้าง หวังที่จะยิงไอ้ลายพาดก้อนนั่นด้วยเพื่อที่จะเอาหนังของมันกลับไปเป็นโบนัสพิเศษที่เข้าป่ามาในครั้งนี้ ย่องเข้าไปโดยที่ไม่หวั่นเกรงอะไรทั้งสิ้นแม้ว่ามันจะเป็นเสือเพราะคิดว่าตนเองก็มีปืน แต่จู่ๆไอ้ลายนั่น มันก็หายตัวไปหันซ้ายหันขวาก็มองหามันไม่เจอ ได้ยินแต่เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วยความเคยชินก็หันปืนสับไกโป้งดังสนั่นแต่ก็ต้องตกใจเมื่อร่างที่ถูกยิงเดินออกมาจากความมืดเพราะว่าร่างนั่นมันเป็นร่างของทิดกรที่ตายไปแล้วเมื่อเดือนก่อน ทิดมนเกิดอาการกลัวขึ้นมาสุดใจจนตัวแข็งทื่อก้าวขาไม่ออกเพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนและก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนด้วยร่างของทิดกรนั้นเยื้องย่างเข้ามาด้วยเลือดสดๆที่เต็มตัว เสียงอันแหบแห้งพูดออกมาอย่างเยือกเย็นว่า มึงฆ่ากู ก่อนที่ร่างของทิดกร จะก้มลงที่พื้นทำท่าคลานคล้ายกับสัตว์ แล้วก็กระโจนพรวดเข้าหาทิดมนทันทีที่ยืนตะลึงตัวแข็งทื่อหน้าซีดเผือดเข้าไปอีกเมื่อเห็นร่างของทิดกรนั้นจู่ๆก็กลายเป็นเสือไปแล้วทิดมนไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้มาก่อนและไม่เคยเชื่อเรื่องเสือสมิงแต่สุดท้ายก็ได้มาพบเจอเข้ากับตัวเองเข้าจนได้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่มันดันเป็นผีร้ายตายโหงของทิดกรนั่นเอง ที่สิงสู่มาด้วยความแค้นกับเสือที่กินร่างของตน กลายเป็นเสือสมิงด้วยจังหวะที่คืนนี้มันเป็นคืนที่ทำให้มีพลังมากขึ้นแม้จะดิ้นรนเอาตัวรอดไม่ได้แต่ทิดมนก็แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเหนือหนังถูกกัดขย่ำฉีกขาดจนเลือดพุ่งแดงฉานตายคาคมเขี้ยวของเสือสมิงทิดกร อยู่กลางป่านั่นเอง ก่อนที่วิญญาณของทั้งคู่จะล่องลอยไปไกลแสนไกลปล่อยให้เสือลากเอาร่างนั้นไปกิน ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าทิดมนนั้นหายตัวไปไหนและก็ไม่เคยมีใครพบเจออีกเลยแม้แต่ร่างไร้วิญญาณสิ้นสุดการชดใช้ชีวิตกันด้วยชีวิตคิดว่าสาสมหรือไม่นั้นก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำร่วมกันมา ไม่มีใครสามารถจะไปลิขิตได้